เอ่อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหม่ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจสมรภูมิที่ต้องบอกว่าดุเดือดที่สุดสมรภูมิหนึ่งเลยในโลกธุรกิจ นั่นก็คือสงครามบริการสตรีมมิ่งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ ว่าหน้าตาตอนนี้เป็นยังไงกันแล้ว
ใช่ครับ แล้วใครกันแน่ที่กำลังกุมชัยชนะไว้ในมือ สำหรับข้อมูลที่เราจะนำมาวิเคราะห์กันวันนี้เนี่ยมาจาก สาม มุมมองที่แตกต่างกัน แต่ว่าเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งเลยครับ เรามีบทความรีวิว บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า จาก CNET
อันนี้คือมองจากสายตาผู้บริโภคโดยตรงเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์การเงินเชิงลึกของ Netflix จากธนาคาร ดี บี เอส อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ของนักลงทุน และที่พิเศษสุดๆ เลยคือรายงานจาก Frontier Economics ที่เจาะลึกเบื้องหลังนวัตกรรมของ Netflix
อือหือ อันนี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าไม่ได้มองแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่พูดถึงพลังของศิลปะ มนุษยศาสตร์ และก็สังคมศาสตร์ด้วย เป้าหมายของเราก็คือการประติดประต่อภาพจากข้อมูลทั้ง สาม แหล่งนี้แหละครับ เพื่อทำความเข้าใจว่ากลยุทธ์ของแต่ละค่ายคืออะไร สร้างสรรค์ด้วย
เป็นชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเหมือนการดูภาพสามมิติเลยค่ะ ปกติเรามักจะเห็นแค่ว่าใครมีสมาชิกเท่าไหร่ หรือมีหนังเรื่องอะไรดัง แต่ข้อมูลชุดนี้จะพาเราไปดูถึงห้องเครื่องยนต์เลยว่ากลไกทางการเงินมันทำงานยังไง
อืม
และที่สำคัญคือปรัชญาเบื้องหลังการสร้างคอนเทนต์ที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินหน้าต่อไปได้ มันคือการเชื่อมโยงจุดระหว่างตัวเลขกับเรื่องเล่า ซึ่งเป็นอะไรที่หาฟังได้ยากค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย โอเค เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กัน CNET วาดภาพสมรภูมิปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ว่า แออัดและโหดร้ายครับ
โห ใช้คำนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีผู้เล่นรายใหญ่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus เอช บี โอ Max Hulu และก็อีกมากมายเลย CNET บอกว่าสมัยนี้การเลือกบริการสตรีมมิ่งสักเจ้าเนี่ย มันซับซ้อนกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ และ CNET ก็ชี้ให้เห็นถึงกลยุทธ์หลักที่เกือบทุกค่ายใช้เพื่อเอาชีวิตรอดในตลาดที่แออัดนี้ นั่นก็คือการมัดรวมหรือ bundle ค่ะ
อ๋อ การขายพ่วง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การสู้กันแบบตัวต่อตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการสร้างพันธมิตรเพื่อเสนอความคุ้มค่าที่ยากจะปฏิเสธ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือ Disney ที่รวมเอา Disney Plus Hulu แล้วก็คอนเทนต์กีฬาอย่าง อี เอส พี เอ็น เข้าไว้ด้วยกัน
ครบเลย
กลายเป็นแพ็กเกจเดียวที่ตอบโจทย์คนได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กที่อยากดูการ์ตูนไปจนถึงผู้ใหญ่ที่อยากดูซีรีส์ดราม่าหรือดูกีฬาสด
การมัดรวมแบบนี้มันเหมือนกับการสร้างระบบนิเวศของตัวเองเลยนะครับ คือถ้าสมัครแล้วก็แทบไม่ต้องออกไปหาคอนเทนต์จากที่อื่นอีกเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วคู่แข่งอย่าง เอช บี โอ Max ล่ะครับ CNET ว่ายังไงบ้าง
สำหรับ เอช บี โอ Max กลยุทธ์จะต่างออกไปเล็กน้อยค่ะ CNET มองว่าพวกเขาเน้นกลยุทธ์แบบคุณภาพเหนือปริมาณ
Prestige Content
ใช่ค่ะ คืออาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์ออกมาใหม่ทุกสัปดาห์เหมือน Netflix แต่ทุกเรื่องที่ออกมาต้องเป็นงานระดับพรีเมียม งานรางวัล
อย่างซีรีส์ House of the Dragon หรือ The Last of Us
ใช่เลยค่ะ เป็นเหมือนการบอกลูกค้าว่า ถ้าคุณอยากดูคอนเทนต์ที่ดีที่สุดต้องมาที่เรา แต่จุดอ่อนก็คือปริมาณที่น้อยกว่าอาจทำให้คนดูจบแล้วยกเลิกบริการได้ง่ายกว่าค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าตอนนี้ในตลาดมี สอง แนวรบหลักๆ คือกลยุทธ์ ระบบนิเวศของดิสนีย์ที่เน้นความคุ้มค่าและหลากหลาย
กับกลยุทธ์พรีเมียมของ เอช บี โอ Max
ที่เน้นคุณภาพสูงสุด แต่ CNET ก็ชี้ว่ายังมีอีกกลยุทธ์ที่อาจจะเหนือกว่า สอง อย่างนี้ นั่นคือการสร้างปรากฏการณ์ที่ทุกคนต้องพูดถึง
อ๋อ
ซึ่งก็พาเรามาสู่ผู้นำในเรื่องนี้อย่าง Netflix พอดีเลยครับ CNET ยกให้เป็นที่สุดด้าน Original Content แบบไม่มีข้อกังขาเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะ Netflix เชี่ยวชาญในการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นกระแสระดับโลกได้ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Squid Game Stranger Things หรือ Wednesday ที่มีซีซั่นใหม่ออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า
ล้วนแต่เป็นเรื่องดัง ๆ ทั้งนั้นเลย
ทั้งหมดนี้ทำให้ Netflix กลายเป็นศูนย์กลางของบทสนทนาทางวัฒนธรรมอยู่เสมอ ซึ่งนี่เป็นพลังที่ประเมินค่าไม่ได้เลย แต่ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ เพราะถ้าเราหยิบบทวิเคราะห์ของธนาคาร ดี บี เอส มาดู จะเห็นว่าความสำเร็จของ Netflix ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า หรือมาจากคอนเทนต์ที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกค้ำจุนด้วยกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เฉียบคมและกล้าได้กล้าเสียมากค่ะ
หมายความว่าคอนเทนต์ดีๆ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมการเหรอครับ แล้วอีกส่วนคืออะไร
อีกส่วนก็คือ โมเดลการสร้างรายได้ที่ชาญฉลาดมากค่ะ ดี บี เอส ระบุว่ามี สอง กลยุทธ์ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงในช่วงที่ผ่านมา อย่างแรกคือ การจัดการการแชร์รหัสผ่านหรือ Page Sharing
อ๋อ เรื่องการแบนหารบ้าน
ใช่ค่ะ ตอนแรกทุกคนคิดว่า Netflix จะเสียลูกค้าไปมหาศาล แต่ผลกลับตรงกันข้ามเลย เขาสามารถเปลี่ยนคนที่เคยแชร์บัญชีฟรี ๆ ให้กลายมาเป็นสมาชิกที่จ่ายเงินได้สำเร็จ เป็นการสร้างรายได้จากฐานผู้ใช้เดิมที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน
ผมจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเป็นดราม่าใหญ่โตมาก แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนจะได้ผลดีเกินคาด แล้วกลยุทธ์ที่สองล่ะครับ
กลยุทธ์ที่ สอง ที่ ดี บี เอส บอกว่าสำคัญไม่แพ้กัน คือการเปิดตัวแพ็กเกจราคาประหยัดแบบมีโฆษณา หรือ Ad Supported Tier ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ก็ยืนยันตรงกันว่า แพ็กเกจนี้มีผู้ใช้งานทั่วโลกถึง สี่สิบ ล้านคนต่อเดือน
สี่สิบ ล้าน
และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ดี บี เอส รายงานว่ากว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้สมัครใหม่ทั้งหมดในไตรมาสแรกของปี สองพัน พันยี่สิบห้า เลือกแพ็กเกจนี้ค่ะ
ตัวเลข ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้น่าตกใจมากนะครับ มันเหมือนเป็นการบอกว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ ยอมดูโฆษณาเพื่อแลกกับราคาที่ถูกลง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันไม่เสี่ยงต่อการทำให้แบรนด์ Netflix ที่เคยดูพรีเมียม ดูมีคุณค่าลดลงเหรอครับ เหมือนยอมรับไกลๆว่าคอนเทนต์ของตัวเองอาจไม่คุ้มค่าพอที่คนจะยอมจ่ายราคาเต็ม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และมันคือความเสี่ยงที่ Netflix ต้องคำนวณมาอย่างดีแล้ว ในมุมมองของ ดี บี เอส เขามองว่านี่ไม่ใช่การลดคุณค่าแบรนด์ แต่เป็นการขยายตลาดค่ะ
ขยายตลาด
ใช่ค่ะ Netflix มองเห็นว่ามีคนอีกกลุ่มใหญ่ที่อยากดูคอนเทนต์ของเขา แต่กำแพงเรื่องราคามันสูงเกินไป การมีแพ็กเกจมีโฆษณา คือการทลายกำแพงนั้นลง แล้วดึงคนกลุ่มใหม่เข้ามาในระบบนิเวศ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเปิดประตูสู่แหล่งรายได้ใหม่ที่ทรงพลังมาก นั่นก็คือรายได้จากโฆษณา ซึ่ง ดี บี เอส วิเคราะห์ว่าเป็นแหล่งกำไรส่วนเพิ่มที่อัตราสูงมาก เพราะต้นทุนในการฉายโฆษณาต่ำกว่าการสร้างคอนเทนต์ใหม่เยอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเล่นเกมสองหน้า คือเก็บเงินเต็มจำนวนจากกลุ่มลูกค้าเดิมที่ยอมจ่ายเพื่อประสบการณ์ไร้โฆษณา และในขณะเดียวกันก็สร้างรายได้จากลูกค้ากลุ่มใหม่ผ่านค่าโฆษณา
ใช่เลย
เท่ากับว่ารายได้จากทั้งสองทางนี้ก็ถูกนำกลับไปใช้สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อดึงดูดคนทั้งสองกลุ่มต่อไป เป็นวงจรที่แข็งแกร่งมาก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือเครื่องยนต์ทางการเงินที่ ดี บี เอส ชี้ให้เห็น และเพื่อเห็นภาพว่าเครื่องยนต์นี้ทรงพลังแค่ไหนนะคะ ดี บี เอส ประเมินว่ารายได้รวมของ Netflix ในปี สองพันยี่สิบห้า อาจสูงถึง สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
เป็นตัวเลขที่มหาศาลและสะท้อนว่ากลยุทธ์ทางธุรกิจของเขามันได้ผลจริง ๆ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง คือตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า Netflix มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งมากในการหาเงิน แต่คำถามที่ลึกไปกว่านั้นก็คือ แล้วอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนคอนเทนต์ที่ทำให้คนยอมจ่ายเงิน หรือยอมดูโฆษณาตั้งแต่แรก
อืม
ทำไมคอนเทนต์ของเขาถึงได้ทรงพลังขนาดนั้น และนี่คือจุดที่เราจะนำรายงานฉบับสุดท้ายที่น่าทึ่งที่สุดเข้ามาครับ คือรายงานจาก Frontier Economics ที่พูดถึงแนวคิดที่เรียกว่า Shape
ค่ะ รายงานฉบับนี้เหมือนกับการเปิดประตูเข้าไปดูห้องทดลองลับของ Netflix เลยค่ะ SHAPE ที่ว่านี้ย่อมาจาก Social Sciences, Humanities and the Arts
สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเชื่อมโยงกับบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Netflix แต่ Frontier Economics กลับบอกว่านี่แหละคือหัวใจของนวัตกรรมที่แท้จริงของเขา
น่าสนใจมาก ปกติเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมในบริษัทเทค เราจะนึกถึงโปรแกรมเมอร์ วิศวกร หรือสิ่งที่เรียกรวมๆว่า STEM
Science, Technology, Engineering and Mathematics.
ใช่ครับ แต่รายงานนี้กำลังจะบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ รายงานนี้เจาะลึกไปถึงบันทึกวัฒนธรรมองค์กรของ Netflix เลย และพบว่า Netflix นิยามนวัตกรรมของตัวเองไว้ สอง ส่วน หนึ่ง คือ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ หรือ Product Innovation
อันนี้พอจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะ เช่นการพัฒนาแอปให้ใช้งานง่ายขึ้น อัลกอริทึมแนะนำหนังที่แม่นยำ ซึ่งตรงเนี้ย STEM มีบทบาทสำคัญ แต่ส่วนที่ สอง ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ Netflix แตกต่างคือ นวัตกรรมด้านการผลิต Production Innovation และตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ Shape เข้ามามีบทบาทอย่างเต็มที่
นวัตกรรมด้านการผลิต ฟังดูน่าสนใจมากครับ มันคืออะไรกันแน่
เป้าหมายของมันไม่ใช่การลดต้นทุนการผลิตนะคะ แต่รายงานระบุไว้ชัดเจนว่าคือ การเสริมศักยภาพให้ผู้สร้างสรรค์ สามารถเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และดีขึ้นได้
อืม
มันคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อปลดปล่อยจินตนาการ ไม่ใช่เพื่อจำกัดมัน มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากในรายงานคือ การสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Midnight Sky
อ๋อ ที่กำกับและนำแสดงโดยจอร์จคลูนีย์
ใช่ค่ะ
ผมเคยดูเรื่องนี้ครับ ฉากในอวกาศกับดินแดนอาร์กติกที่ปกคลุมด้วยหิมะ สวยงามมาก
ใช่ค่ะ และเบื้องหลังฉากเหล่านั้นคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า virtual production แทนที่จะให้นักแสดงแสดงหน้าฉากเขียวหรือ green screen แล้วไปเติมกราฟิกทีหลัง เขาใช้จอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ล้อมรอบกองถ่าย ฉายภาพพื้นหลังที่สร้างไว้ล่วงหน้าแบบเรียลไทม์เลย
โห
เหตุผลที่ทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นเรื่องของศิลปะและมนุษยศาสตร์ค่ะ มันช่วยให้นักแสดงอย่างจอร์จคลูนีมองเห็นและรู้สึกถึงสภาพแวดล้อมที่ตัวละครของเขาอยู่จริงๆ
ทำให้อินมากขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้เขาเข้าถึงอารมณ์ได้ลึกซึ้งขึ้น บรรยากาศในกองถ่ายสมจริงขึ้น นี่คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย STEM กับศิลปะการแสดงและการเล่าเรื่อง Shape ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ มันคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อรับใช้อารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ ไม่ใช่แค่เพื่อโชว์ความเจ๋งทางเทคนิคอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นลองคิดถึง Squid Game ก็อาจจะใช้หลักการเดียวกันได้ใช่ไหมครับ
อืม
ความสำเร็จของมันไม่ได้มาจากเทคนิคพิเศษอะไรเลย แต่มาจากการเข้าใจสังคมศาสตร์อย่างลึกซึ้งในเรื่องความเหลื่อมล้ำและหนี้สิน การออกแบบงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์อย่างชุดวอร์มสีเขียวหรือหน้ากากของผู้คุม
และการเล่าเรื่องที่จี้ใจดำความเป็นมนุษย์ที่สุด ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือการประยุกต์ใช้ SHAP ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงข้อมูลทั้ง สาม แหล่งเข้าด้วยกันค่ะ การลงทุนในนวัตกรรมการผลิตเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ที่ Frontier Economics วิเคราะห์ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงคอนเทนต์คุณภาพที่ CNET ชื่นชม
ครับ
และคอนเทนต์คุณภาพนั้นก็คือแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาอยู่ในโมเดลธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาลที่ ดี บี เอส วิเคราะห์ไว้ รายงานฉบับนี้ได้เผยให้เห็นเบื้องหลังที่ทำให้ Netflix แตกต่าง เขามีเทคโนโลยีที่ดี แต่ที่สำคัญกว่า คือเขารู้วิธีใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการเล่าเรื่อง ซึ่งเป็นศาสตร์ของ S H A P อย่างแท้จริง
ฟังดูเหมือนว่า Netflix มีสูตรสำเร็จที่แทบจะไร้เทียมทานเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีจุดอ่อน มันต้องมีความเสี่ยงหรือความท้าทายที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่บ้างสิครับ
มีแน่นอนค่ะ ไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มีความเสี่ยง รายงานของ ดี บี เอส สรุปความเสี่ยงหลักๆ ไว้ สาม ข้อนะคะ ข้อแรกคือการเติบโตของสมาชิกในตลาดที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกาเหนือและยุโรปเริ่มชะลอตัว
ตลาดเริ่มอิ่มตัว
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณของตลาดที่เริ่มอิ่มตัวแล้ว ข้อ สอง คือต้นทุนการผลิตคอนเทนต์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นความเสี่ยงโดยธรรมชาติของธุรกิจนี้ ถ้าลงทุนไปแล้วคอนเทนต์ไม่ดังก็เท่ากับเสียเงินเปล่า
ครับ
และข้อสุดท้ายคือปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนก็อาจจะเริ่มตัดค่าใช้จ่ายด้านความบันเทิงเป็นอันดับแรก
เป็นความเสี่ยงทางธุรกิจที่พอจะเข้าใจได้ครับ แล้วในรายงานของ Frontier Economics มีพูดถึงความท้าทายในมุมที่แตกต่างออกไปบ้างไหมครับ
ๆ มีค่ะ และเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือ Netflix ประสบปัญหาในการขอคืนภาษีด้านการวิจัยและพัฒนา หรือ อาร์ แอนด์ ดี Tax Credits ในสหราชอาณาจักร
อ่ะทำไมล่ะครับ
เหตุผลก็เพราะว่า นวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ แบบที่เราคุยกันไป เช่นการพัฒนาเทคนิค Virtual Production เพื่อช่วยการแสดง มันมักจะไม่เข้าข่ายคำจำกัดความของ อาร์ แอนด์ ดี ตามมาตรฐานของภาครัฐ ที่มักจะมอง อาร์ แอนด์ ดี เป็นเรื่องในห้องแลบหรือการเขียนโค้ดเท่านั้น
อ๋อ
มันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างทางความคิดและนโยบาย ที่ยังตามนวัตกรรมในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ทัน ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสรรค์ในอนาคตได้ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากจริง ๆ ครับ เหมือนกับว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโลกยุคเก่า แต่โลกแห่งความคิดสร้างสรรค์มันวิ่งไปไกลกว่านั้นแล้ว งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันดีกว่าครับ ข้อแรก ตลาดสตรีมมิ่งปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด โดยมีกลยุทธ์หลักคือการมัดรวมเพื่อสร้างความคุ้มค่า
และการสร้างคอนเทนต์พรีเมียมเพื่อสร้างความแตกต่างค่ะ
ข้อ สอง ความสำเร็จของ Netflix มาจากเครื่องยนต์ สอง ส่วนที่ทำงานประสานกัน คือโมเดลธุรกิจที่ชาญฉลาด ทั้งการจัดการแชร์รหัสผ่าน และแพ็กเกจมีโฆษณา
กับอีกส่วนคือคอนเทนต์ที่ทรงพลัง
และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด หัวใจที่ขับเคลื่อนคอนเทนต์นั้นก็คือ นวัตกรรมด้านการผลิต ที่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างเทคโนโลยี หรือ STEM และศาสตร์แห่งการสร้างสรรค์ หรือ Shape เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของนักเล่าเรื่องอย่างแท้จริง
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ รายงานของ Frontier Economics ไม่ได้พูดถึงแค่ Netflix แต่ยังชี้ให้เห็นถึงเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้น คือความสำคัญของการผสมผสานระหว่าง Shape และ STEM ซึ่งองค์กรชั้นนำอื่นๆ ก็เริ่มทำแล้ว อย่าง Accenture ก็มีแผนก Human Science Studio หรือที่ เอ็ม ไอ ที ก็มีหลักสูตรความรับผิดชอบต่อสังคม และจริยธรรมของคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่งเป็นการนำศาสตร์ด้านมนุษยศาสตร์ เข้ามาในโลกเทคโนโลยี เลยอยากจะทิ้งคำถามปลายเปิดเอาไว้ว่า ในขณะที่โลกความบันเทิงกำลังก้าวไปสู่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมจริงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น virtual production คอนเทนต์แบบ interactive หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ที่สร้างโดย เอ ไอ มันจะสำคัญแค่ไหนที่บริษัทเทคโนโลยีและผู้สร้างสรรค์ จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้าน เอช เอส ซี อย่างนักสังคมวิทยา นักจริยธรรม หรือนักเล่าเรื่อง เข้ามาเป็นแกนหลักของกระบวนการพัฒนา ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างเรื่องราวที่ดีขึ้น แต่เพื่อให้แน่ใจว่าสื่อรูปแบบใหม่เหล่านี้ จะถูกสร้างขึ้นอย่างมีความรับผิดชอบ และมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง